สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันนะครับ กลางสัปดาห์วันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคมนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจนะครับ ให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 2 คู่นะครับ ทั้งลีกใหญ่และลีกรองนะครับ อย่างละ 1 คู่ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ MM88 Warp เว็บกีฬาออนไลน์นะครับที่ครบครันมีให้เลือกสรรตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการนะครับ สามารถฝากเข้าถอนออกได้ ตลอดเวลานะครับ เรื่องการเงินปลอดภัย มั่นคงนะครับ 100% การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ เข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ MM88 Warp กันได้ รับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ครับคู่แรกที่จะวิเคราะห์ถึงไปกันที่ลีกใหญ่นะครับ อย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นเกมที่เตะกันช่วงเวลา 01:00 นของบ้านเรานะครับ เป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับเบอร์ลี่นะครับ วิลล่าผลงานช่วงหลังภาพรวมอาจจะตกลงไปนะครับ และสภาพทีมเนี่ยมีปัญหาหมดสิทธิ์ใช้งาน 2 กองกลางตัวเก่งนะครับ อย่างดักลาสลูอิสและรอสบัคลีนะครับ ตรงนี้ครับทำให้แดนกลางเนี่ยเสียสมดุลไปนะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากแท็กติก 4-3-3 นะครับของทางเจ้าถิ่นนะครับดีสมิธเนี่ยแผงหลังแบ็ก2ฝั่งและกองหน้านะครับอย่างทางโอรี่วัตกิน เบอร์ทานตาโอเร่และแจ็คกินนะครับยังเป็นแนวรุกที่วางผลได้ วันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางเบอร์ลี่ครับซึ่งมาตรฐานปีนี้ตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านค่อนข้างแย่นะครับลงเล่นมา 5 เกมนะครับยังชนะไม่เป็นนะครับแล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยยามเล่นนอกบ้านเกมรุกเนี่ยทื่อมากนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยค่อนข้างปลอดครับผมมองนะครับว่าบอลของวิลล่าเนี่ยเกมรุกยังวางผลได้มากกว่า แล้วก็มีแรงขึ้นครับจากกองเชียร์มากกว่ากำแพงครับเปิดให้เป็นต่อที่ 0.75 คุณครับกัดฟันเชียร์บอลต่อครับมองว่าวิลล่าครับซึ่งครบเครื่องมากกว่าสุดท้ายมีโอกาสเบียดชนะแล้วก็มีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์แอสตันวิลล่านะครับในคู่นี้ ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น 1 บัลแกเรียนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอาด้านะครับเปิดบ้านพบกับรูโดโกเดนะครับอาด้าปีนี้ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่วันนี้ครับเจอกับของจริงนะครับจ่าฝูงอย่างรูโดโกเดนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แตกต่างออกไป ทีมเยือนหลังจากที่ฟอร์มนี้ครับตอนนี้พวกเขาเนี่ยกลับมาเน้นที่เกมลีกอย่างเต็มที่นะครับหลังจากที่จบภารกิจฟุตบอลยูโรปาลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมรุกอันตรายมากขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยพื้นที่การเล่นมากขึ้นครับเกมรับก็ถือว่าแน่นอนยืนระยะดีกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่รูโดโกเรตครับเป็นต่อที่ 0.5 และ 0.75 ครับคู่นี้ครับซื้อใจแชมป์เก่าครับแล้วก็บอลที่ครบเครื่องมากสุดท้ายเชื่อว่ารูโดโกเรตเนี่ยมีโอกาสบุกมาชนะแล้วก็มีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์รูโดโกเรตนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันพฤหัสเชียร์บอลต่อนะครับเชียร์แอสตันวิลล่าและเชียร์รูโดโกเรตนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ